ต้องการอะไร มาเดินวนอยู่เนี่ยจะเอาอะไร ฮะ พูดอะไรนะ พูดว่าอะไร พูดว่าอะไร ไม่พูดอ่ะแล้วจะรู้เรื่องไหมอ่ะ จะเอาอะไรจะเอาอะไร อ่ะนั่งลงมาแล้วจะเอาอะไร จะเอาอะไรจะกินอะไร ต้องการอะไรเฮีย เฮียฮะ เฮียฮะฮะ เฮียฮะฮะเฮียฮะต้องการอะไรฮะ เอาอะไรฮะ